สบายดี สบายดีหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอู่ พบกับช่องน้อง Oulongxan มื้อนี้อาจจะมาพบกับน้องอู่ดึกหน่อยหนึ่งเด้อ เนื่องจากน้องอู่ตัดคลิปแล้วก็ตอบคอมเมนต์เนาะ แต่ว่ายังบ่แล้วเทื่อเนาะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาอยากดึกแล้วเนาะ น้องอู่ก็จะมาอัดคลิปตัวนี้ หลังจากที่อัดแล้วก็จะอัพลงยูทูบเลยเนาะ ซึ่งน้องอู่มีไอเดียหนึ่งคิดออกเนาะทุกคน ก็คือถ้าทุกคนอยากฮู้อีหยังเกี่ยวกับโตอู่เนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะ แล้วอู่จะไปเอาไปเฮ็ดเป็นคำถาม Q&A เนาะ ถามแล้วก็ตอบเนาะ ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะ อยากฮู้หยังเกี่ยวกับอู่ถามได้เนาะ เพราะว่าอู่จะเอาไปตอบเป็น Q&A เนาะ ทุกคนสามารถถามใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เนาะทุกคน แล้วก็สิ่งที่พิเศษเนาะ อู่จะตอบคำถามทุกคนเป็นภาษาอีสานเนาะทุกคน จะตอบคำถามทุกคนที่ทุกคนถามมา แล้วอู่จะตอบไปเป็นภาษาอีสานทั้งหมดเลย กะคลิปนี้กะคิดไอเดียออกหว่างกี้เนาะ ก็เลยแบบเอามาอัด แล้วกะเคี่ยวจะฟ้าวอัพลงยูทูบ เพื่อให้ทุกคนได้ถามกันเข้ามาเนาะ แล้วกะพิเศษอย่างที่อู่ว่าแหละ อู่จะตอบคำถามของทุกคนที่ถามมาเป็นภาษาอีสานเนาะ กะเป็นคลิปวิดีโอที่มีอ้าย FC หรือว่าเอื้อย FC บางส่วนที่เพิ่นบอกให้อู่เฮ็ดคลิปเว้าภาษาอีสานแด่ แต่ว่าอู่ก็บ่ทันได้เว้าจักเทื่อเนาะ ก็เลยสิมาตอบคำถามอ้ายๆเอื้อยที่ถามในก้องคอมเมนต์นี้เป็นภาษาอีสานเนาะ แต่ว่าอู่ก็เคยเว้าภาษาอีสานไปในช่องของน้องตุ๊กเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าเทื่อนี้อาจจะมาเว้าในช่องตัวเองเนาะ กะทุกคนอยากฮู้อีหยังเกี่ยวกับตัวอู่กะถามมาในก้องคอมเมนต์นี้เนาะ อู่จะเลือกมาอยู่ประมาณ 20 คำถามเนาะทุกคนที่จะมาตอบเนาะ หรือว่าถ้าคำถามมันน้อยเนาะ อู่ก็จะตอบหมดเนาะ แต่คันถ้าคำถามมันหลาย ก็อาจจะเลือกคัดมา หรือว่าคำถามมันคือกันก็อาจจะตอบไปในคำถามเดียว คำตอบเดียวเนาะทุกคน กะฝากทุกคนแหน่เด้อ อยากฮู้หยังเกี่ยวกับตัวอู่กะถามมาได้เนาะ อู่สิถามตอบ Q&A แล้วก็ตอบเป็นภาษาอีสานเนาะ ส่ำนี้เด้อทุกคน คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย